คนบอกว่าจนเกษียณเป็นพันเอกแล้วบางคนบอกว่ายังซื้อบ้านทาวน์เฮาส์ไม่ได้เลยเพราะตอนนี้จึงตัดสินใจถูกต้องถ้าเขาเอามาจ่ายให้2 ล้านเนี่ยอย่างน้อยๆก็เกษียณไปก็ยังพอมีบ้านให้ลูกให้หลานอยู่
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องมาพูดมาเตือน ถึงย้ำถึงเรื่องจิตสำนึกของทหาร คือถ้าเป็นทหารเนี่ยอย่าง เราเคยพูดนะคุณต้องคอแข็ง แล้วเข่านี่ต้องทำด้วยทองคำคุกไม่เป็น เราจะคุกเข่าให้ต่อสถาบันกษัตริย์เท่านั้น นักการเมืองเราจะไม่คุกเข่าให้แล้วเราจะเป็นคนซื้อไม่ได้ เราจะไม่ประพฤติเป็นหัวคะแนน ทางการทหารนะในการนี้หลายคนปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวคะแนนในการทหาร อยู่ก็อาจจะบินไป เอาทรัพย์จากอดีตนายกเข้ามาแจกจ่าย ซึ่งมันเป็นที่พูดกันในสังคมมากมายและเป็นที่รู้กัน ก็เป็น เรื่องที่เป็นบ่อนทำลายสถาบันโรงเรียนนายร้อยสถาบันโรงเรียนเสสถาบันทหารเครื่องแบบ นอกจากนั้นนำไปสู่การทำลายชาติบ้านเมืองด้วย
อาจจะเป็นไปอย่างนี้ได้ไหมครับที่ทำให้นายกรัฐมนตรีของประเทศเพื่อนบ้านมีความเหิมเกริมไม่มีความเกรงใจประเทศไทยเพราะส่วนหนึ่ง ทหารไทยยศพลตรีก็คือเสแดงเคยไปยืนถ่ายรูปคู่กันทางฝั่งโน้นแล้วมาบอกว่าเป็นแค่เป็นคนหน้าเหมือนก็เสแดงก็เคยมาออกรายการของผมเหมือนกันก็ประเมินสถานการณ์ให้รู้ว่ากองทัพไทยเราไม่ว่าเรื่องอาวุธอะไรต่างๆหลายอย่างเนี่ยมีน้ำยาสู้ชาวบ้านเขาไม่ค่อยจะได้ซะแล้ว แล้วก็ล่าสุดประเทศเพื่อนบ้านเขาก็ทราบข่าวว่าไอ้เครื่องตรวจวัตถุระเบิด อะไร200น่ะ GT 200ตรงนั้นเนี่ย
GT 200
ทำไปทำมาก็คือแม้กระทั่งตรวจวัตถุระเบิดที่ทหารเดินส่องกันผมไปที่ปัตตานีเห็นทหารเดินส่องกันอยู่สรุปแล้วว่าหลายเรื่องหลายราวที่ใช้อยู่ในกองทัพในขณะนี้เนี่ยอาจจะเป็นของปลอมของยัดไส้มาก็ได้ปืนที่เล่นกันอยู่ หรือที่ทหารถือกันอยู่ไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่าบอลลูนก็ยังพูดไปพูดมานายกยังสับสนเลยว่าตกลงว่ามันใช้การได้หรือใช้การไม่ได้นายกก็สับสนถ้าเป็นแบบนี้เมืองไทยก็เสียท่าฮุนเซนนะครับ
ก็ลักษณะนั้นคุณดอนคราวนี้เราเป็นห่วงกองทัพ เพราะอะไรมันพุ่งมาที่กองทัพ นำไปสู่เครื่อง GT 200ซึ่งกำลังดังมากซึ่งความจริงไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ เพราะ GT 200ก็เอามาใช้ตั้งนานแล้วแต่เท่าที่ผมคุยกับ เจ้าหน้าที่เด็กๆทางที่กำลังทำงานอยู่ทางใต้เนี่ยเขาบอกว่าโอเค มันก็เรียบร้อยมันก็คล้ายๆ เครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ใช้ ความร้อนในร่างกายนี่นะไฟฟ้าสถิตไปแล้วก็มันอาจจะ ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างโอ้คือดีมีดีกว่าไม่มีแต่อะไรคุณดอนแต่ราคามันแพงมันอาจจะแค่สัก 30,000 บาทแต่นี่มันซื้อมาตั้ง 1.2 ล้าน 1.3 ล้านใช่ไหม
มันส่วนมากเมืองไทยเรามันหลายแบ่งนะครับท่านก็ทราบใช่ไหมครับว่า
ก็ ใช่อันนั้นปัญหา เท่าที่ดูอ่ะมันจริงไม่จริงมันทฤษฎีหรือ ภาคทฤษฎีหรือนักวิชาการ พวกด็อกเตอร์ทั้งหลาย นักวิชาการวิชาเกินเขาก็รู้ก็จะรู้ว่าของนี้มันจริงไม่จริงนะแต่สิ่งที่
ครับ
เป็นข้อสังเกตที่ต้องหมายเหตุ ว่าอย่างมากก็คือ การคอร์รัปชัน
ครับ
นะทำไมราคาถามว่าทำไมราคาจึงแพง เพราะอะไร เพราะแต่งตัวผิดกัน
ครับ
หรือ เป็นองค์กรต่างกัน
ครับ
ทหารต้องราคาต้องแพงหน่อย
อืม
ตำรวจก็ลดลงมาถ้ามหาดไทยก็ลดลงมาอีกหน่อยถ้ากระทรวงยุติธรรมลดมาอีกซึ่งมันทำให้เกิดข้อสงสัย
ครับ
เกิดขึ้น
ครับ
เพราะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่อยากจะ ฝากไว้
แต่ว่าผมก็พูดกันตรงๆนะครับว่า
เราต้องมาพิจารณาอยู่
อย่างประเทศจีนเนี่ย เขาเจอข้าราชการเจ้าที่ของเขาคอร์รัปชันเนี่ยเขายิงเป้าหมดเลยนะครับ เมืองไทยเราทหารของพระราชานี่เขาไม่ยิงเป้านะครับแต่ถ้าเกิดมีกลายเป็นทหารของประธานาธิบดีในวันข้างหน้าพวกบรรดาคอร์รัปชันเนี่ยยิงเป้าข้าราชการคอร์รัปชันขี้โกงเนี่ยผมว่าประชาชนเอาด้วยนะ
ก็ก่อนนั้นก็ ในขณะนี้คือเราต้องมองดูว่าคุณดอนคือว่า มันไม่เป็นไปตาม law enforcement คือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ
นักการเมืองเสาะแสวงเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองและของพรรคเป็นหลัก ผลประโยชน์ของชาติอยู่หลังสุด
ทำยังไงถึงจะจัดการนักการเมืองนี้มันสิ้นซากไปจากประเทศไทยได้ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของทหารไงทหารต้องมาดูว่าถ้าเกิดเหตุอย่างนี้จะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้ทหารมีวิธีการตั้งหลายอย่างตั้งแต่ยึดอำนาจ อย่างที่เคยทำมาหรือทำอะไรบางอย่างบางสิ่งที่จะทำให้ประเทศดีขึ้นซึ่งมีแบบอย่างแล้วนะอย่างยังเตอร์ของโปรตุเกสเขาก็เคยทำ
ครับ
เนี่ยลักษณะคล้ายๆเมืองไทยในขณะนี้โปรตุเกสในสมัยนั้นนะมัน
เห็นก็บอกครับ
มีการคอร์รัปชันมีการแบ่งแยกมีการ ปกครองอย่างไม่ยุติธรรมลักษณะเดียวกันลักษณะเดียวเนี่ย
มันมีนักการเมืองบางประเภท ที่อยู่ในเป้าสายตาว่าน่าจะโดนจัดการก่อนตอนปฏิวัติแล้วก็นักการเมืองบางประเภทเหล่านี้ก็ถูกเรียกตัวเข้าไปบางคนถึงขนาดที่บอกว่า เสี่ยงต่อการโดนกระทืบเลยแล้วก็พฤติกรรมมันก็สมควรจะเป็นอย่างนั้นทหารออกมาก็ดูเหมือนกับหน้าเกรงขามนักการเมืองเหล่านั้นจะต้องเกรงกลัวเพราะว่ากลัวว่าจะโดนทหารที่ยึดอำนาจมากระทืบแต่ปัจจุบันนี้มีทหารจำนวนไม่น้อยไปเดินกุมมือเดินตามหลัง อดีตนักการเมืองที่สมควรจะโดนบาทาอยู่ตอนนั้นเนี่ยสรุปแล้วก็คือเกียรติศักดิ์ศรีทหารนี่ไม่เหลืออะไรเลยเหมือนกัน
ก็ นั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังพูดเพื่อดึงเอาจิตสำนึกของทหารให้มาเป็นทหารของแผ่นดินตามรายการนี้คุณดอน
ครับ นี่ก็คือรายการทหารของแผ่นดิน สิ่งที่เรานำมาเสนอสิ่งที่นำมาพูดคุยกัน เป็นสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงที่มีอยู่ในสังคม ส่วนใหญ่เป็นเรื่องจริง เรื่องเท็จเราก็ไม่อยากจะเอามาพูดคุยให้มันเสียเวลาเพราะว่าเรื่องเท็จมันไม่ได้ทำให้ใครเจริญก้าวหน้าแต่ประการใด แต่ในสังคมของราชการ ผู้ใต้บังคับบัญชาที่สามารถ อยู่กับความเท็จได้อย่างเคยชิน แล้วก็ ข้าราชการหรือนักการเมืองที่ดำรงชีพอยู่ได้ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จเรื่องราวอันเป็นเท็จทำให้คนเกิดข้อสงสัยทำให้คนขาดความมั่นใจทำให้เกิดการเงื่อนไขในการต่อสู้เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ไปได้นั่นก็คือการดำรงอยู่ของคนที่สิ้นคิดในสังคม ทหารของแผ่นดินฝากไว้เป็นข้อคิดสำหรับท่านผู้ชมว่า สถานการณ์ที่เป็นอยู่นั้นถือว่าเป็นสถานการณ์วิกฤตสังคมไทยมีการแตกแยก กองทัพไทยมีกองทัพเดียวเท่านั้น จะมามีกองทัพแดงขึ้นมาอีก แสดงว่าปล่อยให้เป็นเช่นนี้แสดงว่ากองทัพไทยก็ยินยอมให้เกิดขึ้นมาอีกสักกองทัพหนึ่ง ถ้าไม่ยอมก็ต้องกำจัดแต่ถ้าไม่กำจัดก็คือยอมแต่จะกำจัดด้วยการเจรจากำจัดกันด้วยอย่างไร เราคงจะไม่ได้ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้มันเกิดความวุ่นวาย มันเป็นเรื่องราวที่คนมีอำนาจในบ้านเมืองโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์และพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องมีความชัดเจนในมาตรการต่างๆเหล่านี้ อย่าให้ใคร มาฉีกรัฐธรรมนูญปี 50 แล้วจะกลายเป็นรัฐธรรมนูญใหม่พร้อมด้วยท่านประธานาธิบดีในภายภาคหน้าขออย่าได้เป็นขนาดนั้นเลยนะครับวันนี้รายการทหารของแผ่นดินขอบคุณท่านอดีตแม่ทัพภาค 4 พลเอกกิตติ รัตนฉายา และขอบคุณท่านผู้ชมด้วย เราเจอกันอีกนะครับ ในเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุบางกอกนิวเทเลวิชันไทยทีวี 3 BKN TV วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณครับท่านครับ ลาแล้วครับสวัสดีครับ
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนท้องของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม